ซ้อมมาตั้งนาน
แค่นี้เหรอ
พอแล้ว
กูดูว่ามึงจะตีนานๆไอ้ช็อตช็อตนี้นานเลยนะนี่นี่ยากเลยนะกว่าจะเล่นได้อย่างเงี้ย
จริงป่ะ
เอาเอานี้เอาไอ้ไอ้เหมือนดาราคาเฟ่นี่
ยังไง
ดาราคาเฟ่
ว่ามันน่าจะไม่ได้ดู
กูว่าวางเถอะ
ทำยังไงวางนะ
มันหนักอะ
เออโอเค ยังไงนะ เอาตบมือ
นั่งเมาส์กันซ้อมก็ไม่ซ้อม
ต้องต้องมีไมค์ทุกคนก่อน
เจอโลโล
ฮัลโหลครับสวัสดีครับโอเคสวัสดี
ครับสวัส
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวนี่เธอพร้อมหรือยัง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไหว้สวยๆเธอเป็นผู้หญิงเออ
สวัสดีค่ะ
เออ
ถอดสายบัวเลยไหม
เออ
เออ
ถอดสายบัวนั่ง
เอานั่ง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 เรานั่งตามนี้เนาะ
เฮ้ยมันมันผู้หญิงมันจะเขานั่งกันยังไงวะอย่างนี้เลยได้ป่าวะ
ไม่เป็นไรหรอก
ตอนมึงยกขึ้นมาเนี่ยมึงต้องระวังนะเผื่อใครเออมึงหวอออกไป
โอเค
ลืมลืมมันต้องมันต้องอย่างนี้ <laughs> โอเคโอเค
นี่นี่นี่เราเอาแล้วใช่ไหมถ่ายแล้วใช่ไหมเนี่ยเริ่มแล้วยัง
เอาแล้วเหรอเอาแล้วใช่ไหม
โอเค โอเคก็ เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องต้อง
เราต้องเช็คในนี้หน่อยแล้ว
เช็คก่อนเออแชร์แชร์ยังเนี่ยเดี๋ยวนี้
อ๋อเอาเหรอเอาเหรอ
ช่วยช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ
เดี๋ยวนี้ นั่นแหละ
เออใช่
คนผู้ชมในเขาเรียกไงออเดียน
ในออเดียนในในบรรยากาศ
ไม่
ในห้องนี้นะครับ
มันมันมืดไหม
มืดดิ
เออมึงถอดอะแค่นั้นแหละ
กูรอมึงแซวอยู่เนี่ย
ผมผมผมแชร์แล้วนี่หว่าผมจะแชร์อีกทำไมวะ
เออกูต้องปิดเสียง
เออ วันนี้เรามาทำอะไรกันนะพี่
เดี๋ยวแป๊บนะพร้อมยัง
ทำไม <laughs> มันติดมันตุงอะไรเหรอพี่
ชุดก็ไม่ได้รีดอ่ะโอเคกู
อืม
อ๋ออ๋อมาแล้วนี่
เรียบร้อยนะ
เฮ้ยเขาบอกว่าเอ็นดูเนตรนารี
<laughs> กล้องกล้องหลักคือกล้องไหนเนี่ยกล้องที่เราจะมองตรงนี้ใช่ไหมโอเค
อ่ากล้องหลักก็คือนู้น
ว่าอันดับแรกเนี่ย ผมว่างี้เราสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่น้องในห้องส่งก่อนนะครับ
อ่ะ
โอเคโอ้ห้องส่งครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ผมัสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
บสวัสดีครับ
ห้อง
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ส่งเลยเหรอ
ห้องส่งห้องส่งห้องส่ง
โอ้ โห เออ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่
ไปไปนั่งไกลซะล่ะ
ที่ที่ที่เราไลฟ์นะครับแล้วก็มีให้คนเข้ามาดูใน
อ่าฮะ
ในห้องส่งนะครับก็ เป็นครั้งแรก
ใช่ แล้วเราก็
ผู้คนต้อนรับกันอุ่นหนาฝาคั่งนะครับนี่เกือบพันกว่าคนเลยนะครับตอนนี้
พอแล้ว คุณนาฝาข้างมากร้อนเลยห้องร้อนเลย
อืม <laughs>
ห้องร้อนเลย <laughs> ร้อน
นี่ครับก็
เออทำแบบนี้น่าเกลียด
เออเหรอเหรอ
เออต้อง
เลยนั่ง
เออ
มารยาทต้องดีหน่อยเป็น
เลยนั่งยากเลยเพราะคุณน่ะยุจังเลย
เออ
<laughs> แล้วก็สวัสดีห้องส่งแล้วก็สวัสดี
สวัสดีอีกทีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อืม
แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านครับนั่นนะโอเค
อ้าว สวัสดีครับสวัสดีทุกคนโอ้โหนี่เข้ามาดูกันสามแสนกว่าคนที่เข้ามาดูเราอยู่ตอนนี้นะครับขอบคุณมากครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จริงเหรอ
ฮะ
จริงเหรอ
เกือบอันนี้สองแสนกว่าเฮ้ยไม่มีตัวเคนว่ะตัวเคหายไป
สองแสน อ้าวโถ
อืมเออตากูไม่ค่อยดีด้วย
โอเค ก็ธรรมดาแหละก็ ลุงลุงกันแล้วไงพวกเราก็น่าเหี้ยๆกันทุกคนด้วยทีนี้
เฮ้ย
เออก็คงไม่มี
พอแล้ว
จะให้ไป เหมือนดาราก็ไม่ได้นะ
ใช่
อืม
สวัสดีทางบ้านไปแล้วสวัสดีกันเองด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
พี่ใหญ่ครับ
ครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สบายดีนะครับ
สบายดีครับ
สวัสดีค่ะ
สบายดีนะ
ผมสบายดีมากครับ
โอเค
คือตอนเนี่ยกูขอพูดอันนี้ก่อนนี่มันก็เป็นดูชุดนักเรียนใช่ไหมใส่แล้วก็เหมือนนักเรียนเนี่ยมีพี่แป๋วเนี่ยเจ้าของงานวันนี้เขาบอกกูใส่แล้วเหมือนครูใหญ่อ่ะดูกูดิ
โอเคโอเค โอเคโอเค
อ๋อเหรอ
โอ้มึงเป๊ะขนาดนั้นไอ้เหี้ย
ดีนะเหมือนครูใหญ่ไม่
ใช่
เออ
ทำไมครับ
เหมือนอาจารย์ใหญ่
อาจารย์ใหญ่นั้นมันตายครับอันนี้เออกูถึงเลือกคำพูดใหม่ครับเพื่อน
อ๋อโอเคโอเค โอเคโอเค
เออ ก็
แล้วก็ผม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 ก็เพิ่งรู้ว่าเอ่อฝากบอก
จริงๆ
เมื่อกี้
น้องๆเนตรนารีว่าเวลาจะใส่ชุดเนตรนารีต้องรีดก่อนนะ
อืม
จริงๆควรรีดทุก
เดี๋ยว
ถ้าไม่รีดเหมือน
ชุดอ่ะ
เมื่อกี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังพี่ยุ่นมึงมึงทำให้เขาดูเดี๋ยวเมื่อกี้มึงใส่กระโปรงยังไงอ่ะ
เหมือน
เออเออใช่เมื่อกี้
อ๋อ
เพิ่งเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้ตอนแรกเป็นไงวะ
มันมันมันกลับหลังเราใส่กลับหลังเมื่อกี้นี้
เออมันใส่กับหลัง
เออ
มันเป็นเทรนด์ใหม่ไงทำไมอ่ะ
อ่า ไม่ใช่เราไม่รู้ก็มึงเป็นผู้ชายมึงจะไปรู้ได้ไง
เออ
เออ
แล้วคราวนี้พอถ้าถ้าเป็นผู้ชายต้องถอดกลับด้านเนี่ยทั้งเกงมากลับแต่ถ้าผู้หญิงทำไง
อ่า อ่า
หมุนเลยนี่
เลยเออ
เออ
เนี่ยตอนแรกมันใส่อย่างเงี้ย
พี่จะให้หมุนกี่รอบอ่ะ
พอแล้ว
พอแล้วนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาหมุนกลับที่เดิมหมุนกลับที่เดิม
โอเคโอเค เออ ก็จริงๆจริงๆ ไอเดียตอนแรกคือจะใส่ชุดนักเรียนธรรมดานี่แหละ เพื่อเพื่อให้มันเข้ากับธีมว่าเฮ้ย เปิดเทอมใหม่หลายคนบอกเปิดเทอมใหม่ทำไมวะมันโรงเรียนเขาเปิดเทอมไปตั้งนานแล้วอะไรเงี้ย มันเป็นการเปิดเทอมใหม่ของ นักดนตรีศิลปินนักร้องนะครับเพราะว่าเพิ่งเริ่มมีงานกันสัก น่าจะสักเดือนที่แล้วนี่อะไรเงี้ยนะครับ
จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้ครับคืองานเนี้ย เราจริงๆที่เราจะเริ่มคือเราจะเริ่มในใกล้เคียงกับที่เขาเพิ่งเปิดโรงเรียนเปิดเทอมใหม่ๆ
อ่าใช่
อ่าใช่ใช่
แต่เผอิญว่าตรงนั้นเราติดปัญหานู่นนี่นั่นเราเลย
อืมอืม
อ่า
ต้องขยับมามันก็เลยเกิดการล่าช้าในการ
ขยับมา เออ
ในการออกมาทำโชว์เนี้ยแต่เผอิญว่า
ใช่ก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนมาสองครั้งได้ใช่ใช่
เราก็ยังใช้ชื่อเดิมเราก็ยังใช้ชื่อว่าเปิดเทอมใหม่
ใช่
มันก็เลย
ซูซ่ากับสามลุง
ล่าช้าไปนิดนึง
เออล่าเลยนะ
มันมันมันล่าช้าเพราะอะไรนะ
ล่าช้าไง
อ๋อล่าช้ากูได้ยินว่าล่าถา
<laughs>
ไม่มีมอนิเตอร์หูกูไม่ค่อยดีกูหูตึง
แล้วทำไมมันถึงล่าถางล่ะคุณเอ้ยล่าถางมันยากนะ
ทีนี้ ก็เลย เป็นธีมว่าต้องใส่ชุดนักเรียนแต่สุดท้ายไอ้ต่อใช่ไหมไอไอเดียมึงเนี่ยบอกว่า
ใช่
อ่า
ชุดนักเรียนธรรมดาไปอีก
อ่า
นี่แหละก็เลยเป็นยังไงก็เป็นที่มาของอย่างเงี้ย
ชุดลูกเสือ
อ่า
อืม เป็นชุดลูกเสือพอเรามีลูกเสือแล้วก็เป็นลูกเสือสำรอง
ไม่ตอนแรกบอกว่าเป็นลูกเสือสำรองคือให้พี่ให้พี่ให้พี่ใหญ่เนี่ยใส่ชุดลูกเสือสำรอง
อ่า เออเลยกลายเป็นลูกเสือชาวบ้าน
เดี๋ยวจะ กูจะก้ำกึ่งระหว่าง
ฮะ
คือมึงไม่มึงต้องบอกเขาด้วยว่า
กูจะเป็นพานโรงอยู่แล้วเนี่ย
พวกมึงอะไม่เตรียมตัวกูเนี่ยซื้อชุดตั้งแต่วันที่
นี่
สิบสองเราเล่นวันที่สิบสี่มึงไปซื้อเมื่อวานตอนห้าโมงเย็นครับ
ต่อตระกูลเพราะมาก
พร้อมมากครับ
เออ ตอนเรียนให้ใส่ก็ไม่ใส่นะ
ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังนะคือ
เออ
ตอนนี้อายุจะห้าสิบกันแล้วพวกเราสามคนเนี่ย ผมผมแต่งชุดลูกเสือไปเรียนอะผมไม่เคยแต่งชุดลูกเสือเลยนะวันนี้เป็นวันแรกที่ผมแต่งชุดลูกเสือตั้งแต่หัวยันตะตุ่มลงไปตะตุ่มนี่ผิดไอหัวยันตะตุ่มนี่ถูกระเบียบ
ใจไหม
สมัยก่อนผมจะมีแค่เสื้อกางเกงเข็มขัดไม่มีหมวกไม่มีป้ายชื่อไม่มีผ้าพันคอไม่มี
อืม
แค่นั้นแล้วผมจะโดนสกอตจัมทุกครั้งทุกคาบคือมันจะเรียนลูก
อุ้ยอ่ะ
ฮะ
เป็นเกเรอ่ะ
มึงว่ากูใช่ไหมล่ะ
เออใช่ใช่ไหม
โอเค
เป็นเกเรใช่ไหมตอนนั้น
คือไม่อยากเรียนไม่อยากเรียนลูกเสือ
เออ
อ๋ออ๋อทำไมทำไมทำไม
เออคือไม่ใช่ไม่อยากเรียนลูกเสือไม่อยากแต่งชุดลูกเสือ
ถามได้ไหม ทำไมทำไม
ออกจากบ้านมันไม่เท่
อ๋อเหรอ
เออมันดูแบบเฮ้ย
เหตุผลนี้เลยง่ายๆเลยมันไม่เท่อ๋อ
ครับแค่นั้นมันไม่เท่แต่พอวันนี้เสือกแต่งเต็มยศเลยมึงดูดิ
เออ
ใช่ใช่เพราะตอน
มันก็ยังไม่เท่เหมือนเดิมแหละกูว่า
<laughs>
เออแค่นั้นแหละมีแต่เรื่องเล่าแค่นั้นแล้วก็อีกคนนึงพี่ยุ่นมึงยืนก่อน
ทำไมอีกอะ
คือถ้ามึงเอาเอาเอาผ้าพันคอออกอ่ะมึงเหมือนพวกพนักงานทำความสะอาดอ่ะกูว่าเหมือนพันโลงอ่ะ
จริงๆมันก็ใช่ไง
<laughs> ดูดิดูดิใช่หรือเปล่า
ครับ
เออมันก็ใช่อะนะ
ใช่นะ
เออ
เออ
ไม่เถียงก็ได้
อืม
อืม
แค่นี้แหละมีเรื่องจะเล่าแค่นี้แหละ
เออแล้วก็
เอ้ยดูดูดูจากมอนิเตอร์แล้วมันก็ได้อยู่เหมือนกันนะ
ได้ได้ได้
น่านั่ง
ใช่โธ่
จะจะถามมึงแหละ
อืม
พอมึงได้ใส่ชุดเนตรนารีเข้าไปจริงๆเนี่ย ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไง อยาก ยังไงบ้างไหมเช่นแบบว่าอยากมีแฟนผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
สม สม
อ๋อ
สมใจอยาก
ว้าย
แบบเฮ้ยสมใจอยากฉันอยากใส่ชุดเนตรนารีมานานแล้วตอนนั้นบังคับให้ใส่ลูกเสือ
อุ้ย
พอละพอละ
เนี่ยชอบแกล้งแบบนี้แหละ
เออ
เออแกล้งซะ
วันนี้
ผมจะเล่าให้ทุกคนในนี้ฟังก่อน
แกล้งซะเกือบจริงแล้วเนี่ย
คือเมื่อวานผมพูดไปบอกว่าเฮ้ยเนี่ยงานเนี้ยถ้าเราทำแบบเนี้ยไอชุดแบบเนี้ยมันจะจารึกไปจนตายนะไอยุ่นบอกไงรู้ว่าก็เพราะงานนี้มันจะจารึกไอ้กูถึงไม่อยากจะแต่งแต่งตัวแบบนี้ไงเพราะว่าอะไรครับเขาเพิ่งมีลูกเล็กเผื่อวันหนึ่งลูกเขาโตมาป้าป้าป้าเป็นอะไรวันนั้นน่ะ
เออ ว่า ว่าตอนเนี้ยแม่เขาอาจจะเปิดให้ลูกดูอยู่แล้วลูกกำลังร้องไห้อะ
<laughs> ตีเล็กขึ้นมาตีเล็กกำลังดูอยู่
ลูกเราร้องไห้อะแบบ
ตีเล็กยังไม่รู้หรอกว่าชุดอะไร
อ๋อเออ
ตีเล็กอาจจะเห็นพอวันหนึ่งปุ๊บตีเล็กบอกโอ้พ่อกูนี่เป็นคนสะกิดต่อมในหัว อยากเป็นอย่างพ่อวันนั้น
โอ้พอละพอละ
แซวกันเล่นๆขำๆเป็นมุกอ่ะเอาไปดูคอมเมนต์ในนู้นหน่อยไหม
ใช่ครับ ก็
เฟซบุ๊ก อ่ะ กี่ล้านคนแล้วเข้ามาดูเราโอ้
ไม่มี
ยัง
โห
ไม่มีเลย
ยังยัง
ไม่มีเลยสัญญาณหาย
เออเมื่อกี้
มาละมาละมีก็สวัสดีเอ่อสามไอดอลไอดอล
โอ้ยนี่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  สวัสดีครับลูกเสือทั้งสามคน
อ่า
เออ
อืม สวยจังครับพี่ยุ่นเห็นไหมกูบอกแล้วมีแต่คน
เออเนี่ย
เชื่อกูเถอะที่กูแนะนำมึงอ่ะเรื่องดีๆทั้งนั้นไอ้ยุ่น
ผม
เออ
กูภูมิใจมากเลยเนี่ย <laughs> สวยจังครับเนี่ย
เรื่องดีๆเรื่องดีๆทั้งนั้น
เออ
อืม
มีอะไรเอาเอา ต่อ backup เสกโลโซ
ร้องฉ่อยโอ้ทำไม่เป็นนะเดใครแกล้งพี่ยุ่น
เอามา
ชอย
กูเองอ่ะ
ใครเด็กสุดในสามคนนี้อายุพวกเราเท่าๆกันนะครับ
เท่าๆกันเนาะ
เท่าๆกันก็
ยายยายเกิดปีอะไร
หนึ่งหก
ต่อ
หนึ่งหก
หนึ่งหกเอามือหนึ่ง
อ๋อเหรอ
หนึ่งห้า
ห้า
ห้าหนึ่งห้า
พี่ยุ่นแก่สุด
แก่สุดอายุก็มึงห้าสิบแล้ว ก็คิดดูมันเพิ่งมีลูกสองขวบตอนมึงลูกมึงรับปริญญาเนี่ยมึงเจ็ดสิบกว่าเลยนะ
โอ้
เออ
เอาเรื่องพรุ่งนี้ก่อนดีกว่ามั้ง
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน เฮ้ย
<laughs> เอาเรื่องวันนี้ก่อนเอาเรื่องวันนี้ก่อน
เดี๋ยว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 คือมึงบอกว่าลูกแล้วเป็นยาอายุเท่าไหร่นะ
มันอายุเจ็ดสิบละ
อยู่ถึงหรือเปล่า
<laughs> ก็กูถึงบอกว่าเอาเรื่องวันนี้ก่อนไง
โอเค เหี้ย
อืม
กูก็อยากให้มันเป็นมงคลไง
ทำขันไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้สนุกสนุกอยู่กับพวกเรา
เฮ้ย พี่กบบอก ละสายตาจากหว่างขาพี่ยุ้ยไม่ได้เลย
ว้าย
ผมว่าแล้วพี่กบ
โกไอโกบิ๊กแอส
เนี่ย
บิ๊กแอส
ไอ้กบมึงก็มึงก็อย่างเงี้ยดูดิ
เออ
เออ
เห็นมองมองแปลกๆตั้งหลายครั้งเวลาเจอกัน
ไหนไหนไหนลองให้เห็นขาเขา
มาจับมาจับ
มึงให้เห็นขาขาวๆในจอหน่อยไม่ใช่ดิให้เห็นฝั่งนี้ดิ
อย่างนี้เลยไหมล่ะ ไอ้ห่า
<laughs>
กูบอกแล้วที่คือตอนแรกเป็นอย่างนี้ครับคือผมก็คิดว่าใครจะแต่งอะไรใช่ไหมแล้วดูแต่ถ้าให้พี่ใหญ่แต่ชุดเช่นเนตรนารีมึงเข้าไหมไม่
อืม
โอ้ยากยาก
เข้า
ไม่เข้า
ผมก็ยิ่งดูแล้วอุจจาดไปกันใหญ่มึงอ่ะดีที่สุดแล้วขาขาวๆดูดิขนหน้าแข้งก็ไม่ค่อยมีดูดิเนี่ย
ผิวผิวไม่ได้เออ เออ เหมาะสุดแล้วเออ ผิว
เออ
ผิวสวยสวย
เออ
เห็นแล้วเปรี้ยวปากเลยเนี่ย
ใช่ปะ
อยากจะกินเงาะ เฮ้ยเราคุยเรื่องอะไรเนี่ยนี่เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันดี
ดูคอมเมนต์อีกหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยว
เหรอเหรอโอเค
โอ้นี่
จะจะเป็น
นี่นี่สี่ร้อยคนนะเนี่ย
เออเออเออ
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับวันนี้วันหยุดก็เข้ามาดูเราแล้วกัน
อ่า
ยังไม่ได้ไปไหน
อืม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์ทั้งสาม
สวัสดีน้องปอมด้วยนะครับน้องปอมที่เข้ามาดูแชร์ให้พี่ด้วยนะ
ปอม เออน้องปอมไม่มาทำอะไรมาหัวเราะ
อ่าขอบคุณมากครับ
เออพี่ต่อไม่ได้เล่นให้ซีรีส์ฟูลแล้วเล่นครับแต่ว่าตอนนี้มันติดโควิดกันต้องหยุดฮะ
ครับ
อ้าว
เอาจริงๆงานวันนี้ที่เลื่อนเนี่ยก็เพราะอะไรครับเพราะกูเพราะกูติดโควิดครับ
เพราะว่า
โอเค
มึงหายดีแล้วใช่ไหมครับ
หายแล้วครับ
ถามว่าพี่ยุ่นใส่กางเกงในหรือเปล่า
หายหายไปนานแล้ว
เขากลัวเห็นลำไยมั้ง
save ด้วยความเป็นผู้หญิงของ
ไม่ไม่ผม
ความเป็นหญิงในตัวยุ่นเนี่ยมันจะรู้อยู่แล้วว่า
ผม
ผู้หญิงเนี่ยเขาต้อง save ตัวเองใช่ไหมคะ
เออผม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 จับตลอดแหละ
อ่าโอเค
จับตลอดอะจับ
ขาขาวที่หายมึงเนี่ย
อืมมันก็เน้นจังแล้วนะ
พี่ใหญ่ต้องใส่ชุดช่างกลอ๋อมันวันนี้เป็น
คิดถึงพี่ทั้งสามคนโอเค พี่ใหญ่ต้องใส่ชุดช่างกลเออ
เป็นธีมลูกเสือแต่จริงๆเนี่ยผมเป็นช่างช่างก่อสร้างผมเรียนช่างก่อสร้างมาสมัยก่อน
เอาเหรอเอาเหรอ
เอาตอน เรียนช่างก่อสร้างแล้วเรียนลูกเสือด้วยใช่ป่ะครับ
มีเรียนลูกเสือด้วย
อืมเข้ากันเหรอวะ
มันปีปีหนึ่งไง
ว่าแม่งไม่
ไม่ไม่มันมีอยู่ปีหนึ่ง
มันมีปีหนึ่งเนี่ยรุ่นเดียวกันใช่ไหม
มัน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 เป็นปีทดลองโดยปกติแล้ว
ผมว่ามัน
โอ้โหนี่เล่าแล้วแก่นะ
สองห้าสามหนึ่งหรือสามสองเนี่ยประมาณนี้
เออ
เขาบรรจุหลักสูตรลูกเสือไปใน พวกช่างกลช่างก่อสร้างด้วยมันมีอยู่ปีหนึ่ง
อยู่ใน เออใช่
โอ้โหไอ้เหี้ย เขานัดไปเดินทางไกลตอนเช้าใช่ไหม
เออ
ตีสี่กูเพิ่งแดกเหล้าเสร็จเลย
อ้าว
เพิ่งเมา
เขาก็เลยรู้เลย
เออ
อืม
ไปถึงก็เพราะว่าเด็กช่างมันก็จะนะนิดนึงอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แค่นี้แหละ
กินเหล้าแต่มสี่เลยเหรอพี่
มสองก็กินแล้วเฮีย
อ๋อเหรอโอ้โห
โอ้โห ไม่ดีนะคุณทำแบบนี้
ไม่ดีครับไม่ดี
ไม่ดี
เออไม่ดีไม่ดี
ต้องเริ่มตั้งแต่มหนึ่งเหมือนกูนี่แหละ
ไม่ดีโอ้โห
เร็วเลยมึงทีนี้
ไม่ดี
โธ่
โอ้โห
เออ
แม่ที่พูดตลกนี่ไม่ใช่ตลกนะทำจริงครับ
ก็
แต่ไม่ดีแต่ไม่ดีแต่ไม่ดี
เพื่อนๆในห้องส่งก็จะได้ดูว่าบรรยากาศคือเราไลฟ์แบบนี้มาครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แต่สามครั้งแรกเนี่ยอยู่กันเองในห้องเล็กๆกว่านี้ข้างล่าง
ที่สี่ครับ
อืม
ก็คิดดูว่าเราจะต้อง ส่งมุกตบมุกกัน สนุกกันเองสามคนน่ะ
เออ
วันนี้ก็จะมีเพื่อนๆมา
เขาสนุกกันด้วยหรือเปล่า
ขำบ้างไม่ขำบ้างนะครับก็โอเค
เขาสนุกกับเราหรือเปล่า
เขาคงรอเมื่อไหร่มึงจะเมื่อไหร่มึงจะตีกลองสักทีปะ
เราเราปล่อยมุกเนี่ยเขาเขาสนุกกับเราเขาตลกกับเราเปล่า
ใช่ คือมันเป็นอย่างนี้เขาต้องทำใจ
อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
ครับก็มาแล้วถ้าไม่หนุกก็จะทำไงก็ต้องอยู่
อ๋อ ช่วยไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวไม่มันจะเป็นช่วงนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะมีในช่วงที่ต้องไปจอยกับพวกคุณทุกๆคนมีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับ
อ่าอ่า
ทุกคนเตรียมเพลงมาหรือยังครับเพราะว่าทุกคนต้องร้องเพลงเดี่ยวคนละเพลงนะมีทีมงานจ้างหรือแจ้งหรือยัง
รอ นี่ถ้ามึงบอกให้เขาร้องเพลงเผลอๆเราเล่นอยู่เขาเดินออกไปหมดนะกูว่า
ไปเข้าห้องน้ำนานเลยไม่กลับมาเลย โอเคก็ ช่วงที่ผ่านมาก็เป็นโควิดรอบที่สองนะฮะเอ่อรอบปีที่แล้วนะ
เออ
อ่ารอบแรกโน้นอย่างอย่างผมเนี่ยก็มีไป ทำกิจกรรมอย่างอื่นก็คือทำขนมขายมั่งในหมู่บ้านหรืออะไรเงี้ยช่วยกันทำกับลูกสาวอะไรเงี้ยครับเพราะว่าไม่ได้ทำ
อืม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  อืมอืม
พอมาปีที่แล้วเนี่ยเราทำอะไร
อืม
เอาเริ่มที่กูเลยไหม
อ่าได้เลยเพื่อน
เออ ปีที่แล้วผมก็ ทำช่อง YouTube คือช่อง YouTube ผมก็ทำมานานแล้วแหละแต่มันก็ยังไม่ได้แบบดีมากทีเนี้ย ก็น้องที่ในทีมงานเป็น sound engineer บอกว่า เฮ้ยพี่ใหญ่พี่ต้องพี่ใหญ่ต้องทำช่อง YouTube แล้วไม่งั้นเนี่ยโรคซึมเศร้าจะแดกพี่ละ
อ่าอ่ามันเฉา
มันเฉามากเพราะว่า
ไม่ไม่ทำแล้วมันเฉา
เราเราเจอไม่ได้เล่นดนตรีมาเป็นปีแล้วก็กลับมาเล่นแป๊บนึงก็โควิดรอบสองมาอีกแล้ว ก็เลยทำช่อง
อืม
YouTube
อืม
ก็ดีขึ้นมาได้ทำกิจกรรมโน่นนี่นั่นได้
อืมอืม
ได้เอาเพลงเก่าๆของโลโซของฟาเรนไฮหรือของที่เคยไปอัดเนี่ย
ครับ
อืม
มาลงไว้
อ่า
เนี่ยคือกิจกรรมผมส่วนพี่ยุ่นก็เป็นไง
ก็
เลี้ยงลูก
เลี้ยงลูก ขายของ ขายกล่องไปรษณีย์อะไรของผมไปเรื่อยอ่ะ เออก็เหมือนเดิมก็รอจนรอจนเนี่ยมีโควิดเริ่มซาละ
อ่า
เริ่มจะมีงานบ้าง
อืม
อืมนะ
อย่างอื่นไม่ได้ทำเหรอ
ให้ทำอะไร <laughs> แหมจะบอกให้ล้างจานเลยเหรอ
ไม่ ไว้ไม่ใช่
เขาก็รู้กันหมดแหละใครก็ต้องล้างจานทั้งนั้นแหละ
เออ เออ
งานบ้านมันเป็นงานเราอยู่แล้ว
เออมันทำอยู่แล้วเออ
เออ
เออ
ใครก็ต้องล้างจานถูบ้านซักผ้ากันหมดแหละ
เช่นแบบ
โอ้โห
เช่น
นี่มึงทำหมดเลยเหรอ
ไปท่องเที่ยว
อะ
เออเช่นไปท่องเที่ยวหรือไปทำกิจการอะไรไม่ได้ทำ
ไม่มีไม่มีไม่มี
มีนะเลี้ยงลูกเอาพี่ต่อล่ะพี่ต่อทำอะไรพี่ต่อ
เออเพราะว่าต้องเลี้ยงลูก
ผมนี่หลักๆผมไปขายหมูปลาร้าผมเป็นคือผมเป็นเป็นพ่อค้าเลย ทำอาชีพแบบขายขายหมูหมูย่างปลาร้าเลยคือเช้ามาผมต้องไปตลาด
เออ
ไปซื้อหมูแล้วก็มาหมักมาทำนู่นนี่นั่นตำน้ำพริกทำอะไรเสร็จปุ๊บก็ไม่ดีไปทีหนึ่ง
อืม
หยุดไปแล้วผมก็มาทำน้ำกัญชา
โอ้
ครับ
ตอนนั้น ตอนที่เสรีแล้ว
ตอนนี้เสรีแล้วน้ำกัญชาก็
เออ แล้วตอนที่ทำเสรียัง
ก็เปลี่ยน ตอนที่ทำยังไม่เสรี
อ๋อเหรอแอบลักลอบทำเออลัก
ครับ ไม่ใช่แต่แต่เราเราใช้ใบไม่ได้ใช้ดอก
เออเออเออ
ครับเราสั่งใบมาทำส่วนดอกกูเก็บไว้ดูด
เออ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 ไม่ต้องบอกก็ได้ เอออ่ะ แล้วยังไงต่อ
ก็พอมันถูกกฎหมายปุ๊บเนี่ยก็ มันก็มีคนอื่นมาเป็นคู่แข่งเยอะ
อ่าทำเยอะอืม
ก็ต้องเปลี่ยนไป
อืม
คือพูดง่ายๆว่าในช่วงที่โควิดเนี่ยทำ ดนตรีนี่แทบไม่ได้จับเลย
เออ
อืม จนมาพอ
เฉาไหม
ก็ไม่เฉาแต่มีความรู้สึกว่าพอ
ไม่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 หมายถึงเฉากับ เฉากับ ดนตรีอะเฉาไหม
ไม่เฉาแต่อยาก
ที่ไม่เออมันอยากใช่ไหมเออนั่นน่ะมันอยากอยากอยากเฉาเฉาอ่ะอืมมันเลยมีวันนี้ใช่ไหม
เออมันอยาก ใช่ ใช่ ใช่มันเลยมีวันนี้จริงๆวันนี้จริงๆแล้วคือมันเกิดจาก ผมได้ทราบข่าวจากพี่แป๋วนี่ทุกคนนี่คือพี่แป๋วนะครับ
เออ
ซี อี โอ ใหญ่ของเรานะครับทุกคนอ่าคราวนี้อ่า
อืม
เดี๋ยวตบมือเลยครับอ่า
เดี๋ยวตบมือให้เขาหน่อยครับ คราวนี้ได้ทราบข่าวจากพี่แป๋วว่าเนี่ยพี่ใหญ่อ่ะเครียดไม่รู้จะทำอะไรไม่มีอะไรทำ
เออ
ผมก็เลยคุยกับบอกงั้นลองมาจัดไอ้ไลฟ์สามลุงเนี่ยอีกสักทีหนึ่งไหม
เออ เออ
อืม
ก็เลยเกิดงานนี้เกิดขึ้นแล้วเผอิญว่าพอเราจะจัดปุ๊บก็ดันพี่ใหญ่ก็ติดโควิดไปก่อนก็เลื่อนเลื่อนมาถึงจนจนถึง
เออ
เออ
ตอนนี้คราวนี้แล้วพอกลับมาวนถึงคอนเซปต์งานที่บอกพี่ยุ่นถามว่าแล้วพอถึงวันนี้เป็นยังไง
อืม อืม
อืมใช่ไหมเนี่ย กูพูดผิดใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้วใช่ป่ะอืม
เออเพราะผมไม่ได้ฟังยังไงก็ถูก
โอ้
มั่วทุกคนเนี่ย
คือพูดง่าย
เออ
บางทีเราก็มีสาระบ้างไม่มีสาระนะไหลกันไปเรื่อยๆแล้วกันเพราะเราไม่มีสคริปต์อยู่แล้วเราด้น
เออ
ใช่เราต้อง
สด สวัสดีทั้งห้าแสนคนที่เข้าอยู่เอ้ยตัวเคหายไปอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่จริงว่านี่ถ่ายทอดสดร้อยสี่สิบเจ็ดประเทศเลยปะเนี่ย
เออเออเออ
ครับคุณดู
โอ
สี่
้
ไหนมีมี
แสนคน
ไหนมีคนดูเยอะยัง
เออเนี่ยสี่ร้อยกว่านี่
เออโอเค
ตัวเคมันหายไปนี่
นี่เป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นภาษานะเขาเรียกว่าอะไรเป็นสัจธรรมนะ ตอนที่เราไลฟ์ครั้งแรกเนี่ยมึงจำได้ปะ
ได้
โอ้สี่ห้าพันนะเสียเป็นคนครั้งที่สองมันต้องเป็นไง
ได้ อ่าอ่า
ต้องขึ้นไปใช่ไหมลงมาเหลือสามพัน
อืม ไม่ไม่เป็นไรไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
นี่ครั้งล่าสุดที่สองพันครั้งที่สี่ร้อย ครั้งหน้ามึงจะจัดอีกไหม
เดี๋ยวก่อน มึงมึงจะเล่าทำไมเนี่ย มึงจะพูดเพื่อบั่นทอนตัวเองเพื่อ กูว่าก็ไม่ใช่ไปสนกูถึงพูดสี่แสนกว่าคนอยู่นี่ไง
โอเค
ตอกย้ำนะบอกตอกย้ำอ่ะเออ
แซวแซวโอเคตอกย้ำตอกย้ำ
ไม่ผมไม่ผมคิดว่าอย่างนี้
ก็โอเคงั้นก็ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เลย
นี่อย่าแย่งกันพูดดิให้กูพูดก่อนดีปะโต
โอเคโอเคโอเค
นี่กูเป็นครูใหญ่
เอากดเติร์ด
เออ อ้าวเงียบเลยตอนนี้เออ เออลืมเลย
ไปตีกลองไป
อ่ามึงก่อนนะ
อ่าโอเคมา
ไม่ใช่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
อ๋อ
มาทีนี้ก็
ลืมจริงๆนะเนี่ย
ใช่ไหมก็ฝาก
เอาเรื่องแล้ววันนี้เดี๋ยวเขาจะงงไปอย่างมึงมาทำอะไรเราก็จะมีเล่น ตีกลองมา
เออ
เล่นดนตรีแล้วก็ มาเล่า เรื่องราวต่างๆนานา
อ่า
ทั้งมีสาระไม่มีสาระนะครับเหมือนคุยกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ
เราความหลัง อืม
เราควรจะ
แล้วก็
เล่นดนตรีกันได้แล้วนะตอนนี้จะตีกลอง
เราจะตีเลยใช่ไหม
สักหน่อย เอาเลยเอาเลย
ตีเลยไหม
อยากให้ตีหรือว่าอยากให้พูด
เออ
<laughs>
กูว่าไอ้พวกนี้อยากให้ตีเพราะพูดแล้วไม่ค่อยมีสาระ
ถามน้องๆน้องๆอยาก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 ให้พูดหรืออยากให้ตี
ตีตีเถอะอะไร
บอกว่าไปตีเฮ้อะพี่พูดอะไรกันไม่รู้เรื่อง
เออเออ เอาเริ่มเริ่มเริ่มจากใครก่อนอ้าว
แต่ผมอยากจะพูดอยู่อะ
<laughs> ผมให้ พี่ใหญ่ก่อนดีกว่า
ให้พี่ใหญ่ก่อนเหรออ่ะให้พี่ใหญ่เปิด
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยผมถาม โลโซเขากลับมาเป็น original แล้วนะ
ครับ
คุณรู้ไหม
อะไรนะฮะ
คุณรู้ไหม
รู้ครับ
คุณฟังผมว่าเนี่ย
เฮ้ยมึง
<laughs> โลโซเขากลับมาเป็น original
ฟัง
เออ
แล้ว
อยู่
เออเออ
นะคุณรู้ไหมเออ
ครับผม กูบอกแล้วหูกูไม่ค่อยดีมันไม่มีมอนิเตอร์
มัน อ๋ออ๋อมันมันมันเริ่มยังไงไอ้ไอ้
อ่ะยังไงครับพี่ใหญ่เล่าเล่าเล่าให้คนใน audience แล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ใน
กลับมานี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ทางบ้าน
ก็สอง
สี่แสนกว่าคนฟัง
เออสองสองปีกว่าที่แล้วก่อนก่อนโควิดแป๊บหนึ่งเนี่ยเออผมผมกลับมาคุยกันกลับมาคุยกัน
อืม
โลโซเนี่ยนะแล้วก็เอาเคลียร์ เคยมีอะไรกันนิดหน่อยปัญหากันแล้วก็เคลียร์เรียบร้อยละ
อ่าอ่า อ่า
แต่ก็ยังไม่ได้เล่นดนตรีด้วยกันเพราะว่าต่างคนต่างก็มีวงของตัวเองแล้วก็
อ่า อืม
แล้วก็ได้ได้สักพักหนึ่งก็โควิดนะโควิดแล้วก็คือทุกอย่างต้องเลิกไป
เออ อืม
แต่การที่จะกลับมาเล่นด้วยกันนี่ก็ยังไม่เกิดเพราะว่า
อืม
คุณเสกเขาก็ไม่ค่อยสบายพอพอเป็นเป็นเป็นโรคซึมเศร้าอะไรเงี้ย
เออเออ เออเออ
ครับ
แล้วยิ่ง พอไม่มีงานเล่นเขาก็ไปใหญ่แต่
อ่ะมันเฉามันมันมันเบื่ออืม
จนกระทั่ง จนกระทั่งสักช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยฮะ
อืม
อ่า ก็มีวันหนึ่งผมบอกว่าโทรหา เสกบอกเฮ้ยเสกถ้าไม่เล่นกันเนี่ยไม่ซ้อมไม่อะไรเลยเนี่ย ว่าแม่งไม่ได้กลับมาแล้วว่ะ
เออ
อย่างนั้นมาซ้อมก่อน
เออ
ก็เลยเริ่มซ้อมกัน
อืม
พอซ้อมเสร็จเอ้ายังเล่นกันได้อยู่ดีว่า
อ่าอ่าอ่า
มานี่แหละ แล้วก็มี พูดชื่อได้นะไอ้บริษัทกิมเล้ง กิมเล้ง
อ่า
กิมเล้งโอเค
ออดิโอเขาก็ติดตามข่าวอยู่เขาบอกพี่ใหญ่เอางี้ไหมเดี๋ยว
อืม อืม
ผมขอทำ เป็นคอนเสิร์ต reunion แบบแบบ live streaming นะไม่
อืม
เล่นเล่นออกทางออนไลน์อะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยได้ซ้อมกันได้กลับมาเล่นหลังจากนั้นมาก็เลยเริ่ม รับงานที่ที่เป็น
อืม
private ก่อนที่ที่เป็นแบบ ส่วนตัวอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆ อ่า เนี่ยแล้วพอผับเปิดพออะไรเงี้ยก็เริ่มมีงานนะครับก็คือกลับมาเล่นกันสัก
อืม
ถ้าเป็นทางการก็มาทักสามเดือนละ สองสามเดือนนะครับ
อืม
เป็นโลโซดั้งเดิมแต่เป็นเป็นพี่กลางมือเบสเล่นเพราะว่าพี่รัฐเนี่ยตอนนี้
อ่า
ป่วยใช่ไหม
ป่วย
เอ่อยกยกของหนักได้เฉพาะแบบ
ตอนเข้าห้องน้ำ <laughs> โอเค
เข้าห้องน้ำ เบสเบสยกไม่ไหวตอนนี้ <laughs> แขนไม่มีแรง
เออ
เพราะของของแกเบาด้วยแหละ
เป็น ของ
อืม
<laughs>
<laughs> ครับ
ถ้าเป็นของผมนะ
เออเนี่ยก็ก็เลย
สบายกว่านั้นเยอะ